ไปต่อไม่ไหวดาราเลิกกันจากคู่รักเป็นคู่ร้างต้อนรับปีหนูทอง มากันที่คู่แรกสาวพีทและหนุ่มต๊อดลือสนั่นว่าฝ่ายหญิงมีรักใหม่ ด้านหนุ่มต๊อดประกาศปิดไอจี
พูดไปมันก็กระทบความรู้สึกกันเนาะทั้งพีและพี่ตอดก็เป็นไปตามนั้นนะคะ
ค่ะ
พี่ว่าก็ มันก็จบไปแล้วเนาะก็พี่ว่าก็ เป็นเหตุผลที่เราคุยกันค่ะ
ค่ะ
ก็
เหมือนนะตอนนี้เราก็ยังไม่อยากที่จะพูดเยอะมากมายเหมือนมันกระทบอยู่
จะพูดอะไรเกี่ยวกับ
ด้วยความที่พี่ก็รู้สึกว่าก็เสียใจทั้งคู่นะพี่ก็ไม่อยากพูดอะไรให้กระทบ กับความรู้สึกพี่ตอดด้วยแล้วก็พีคด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้าย ก็มีการคุยกันแล้วก็ณตอนนั้นก็เข้าใจกัน
ใครเป็นคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ เพราะอะไรเพราะ
คือเราเป็นคนบอกเลิกตอน ก่อน
คือเหมือน จริงๆทุกความสัมพันธ์ก็ไม่อยากให้มันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่อยากต้องแบบมีแยกกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายพอมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็ มีอะไรหลายอย่างต้องมองอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า เป็นแบบเนี้ยดีกว่า
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้พีคอยากชี้แจงยังไงบ้างอะคะ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะพี่ก็รู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องของเราสองคนน่ะแล้วมันต้องไปเดือดร้อนกับคนอื่นอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบ เออมันไม่ใช่อ่ะค่ะ
มากันที่คู่ที่2ใบเฟิร์นและหนุ่มเจโมใบเฟิร์นสุดช็อกเจโมคบซ้อนแฟน10 ปีสร้างโลกไว้2ใบ
เอาเพิ่มลำดับเรื่องราวมา
ลำดับเรื่องราวให้ฟังจริงๆก็ต้องเริ่มเล่าตั้งแต่
ครับ
วันที่14เนาะคืนนั้นเนี่ยตอนเย็นก็คือไปทานข้าวกับพี่โม
อืม
เป็นเรื่องปกติจริงๆแล้วเฟิร์นกับพี่โมไม่ได้เป็น feel แบบหวานอะไม่ได้เป็น feel moment อะไรเงี้ยก็เห็นว่าเขาโพสรูป
อืม
เขาโพสรูปแล้วก็
เพราะลูกคู่เราอืม
ใช่ รูปที่ทุกคนก็เล่นกันก็เราก็รู้สึก
เออ
อะไรไหมในตอนที่เขาโพสรูปแล้วก็มันก็คงจะเป็นเขาคงอยากโพสในวาเลนไทน์มั้งเราก็
อืม
คิดในใจนะ
คือเป็นครั้งแรกที่เขาโพสต์เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็พูดว่าเขาเป็นครั้งแรกที่เขาโพสแล้วก็รู้สึกว่าคงอยากโพสในวันวาเลนไทน์คงอยากให้มันวันนี้มันเป็น
อืม อืม
moment อะไรสักอย่างเราก็เห็นว่าเขาโพสเราก็ตอนแรกเราก็ลง
ค่ะ
story
อืม
รูปเป็นเขาก่อนเงี้ยแล้วก็โพสโดยที่เราก็รู้สึกว่า มึงโพสกูก็โพสจนวันที่15จริงๆแล้วเฟิร์นจำเวลาไม่ได้แน่นอนนะแต่เหมือนประมาณว่าเริ่มเห็นเป็นคอมเมนต์ใน IG เฟิร์นก่อน
อืม
เป็นไม่เยอะนะคะประมาณ 2-3 คอมเมนต์แปลกๆที่เป็นแบบเชิงแบบ
อืมอืม
นู่นไปเลิก
อ่า
ประมาณเนี้ยสะกิดสะกิดที่เรารู้สึกเอ๊ะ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 กับคอมเมนต์ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ อะไรวะ เอาจริงๆก็เริ่มแบบตกใจนะตอนแรกว่า
คอมเมนต์นั้นเขาคอมเมนต์ว่าไง
อืม
ขอโทษที่เฟิร์นไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
เออ
แล้วก็แบบฝากไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นด้วยว่าไม่รู้จริงๆเพราะว่าถ้ารู้มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
อีกคนหนึ่งอืม อืมอัน
เหมือนนางก็รู้เรื่องละเหมือนนางก็เริ่มรู้ละนางก็เริ่มรู้นางก็โทรมาแต่ว่านางแป๊บเดียวเอง
อ่า อืม
อ่ะผมก็แบบอ่ะพี่โม เรื่องมันเป็นไงวะ
อืม
แล้วมันจริงไหมมันยังไงอ่ะมันยังไง
อืม
เขาก็ยอมรับ
อ่า
เขาก็ยอมรับว่าอ่ะเรื่องมันก็เป็นแบบที่รู้นั่นแหละ
อ่าฮะ
เขาก็ยังคงคุยกันอยู่
อ่า
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้ไปมาหาสู่กัน
อืมอืม
แต่
อันนี้
มีโอกาสเขายังมีโอกาส
จะให้โอกาสไหม
อืม
อยู่ไหม
หนูมองว่าอนาคตตัวหนูยังตอบตัวหนูเองไม่ได้เลย
อืม
แต่ มันไม่ได้ง่ายแล้วอะเพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมัน หนักอะ
ส่วนคู่ที่ 3 สาวไอซ์และไฮโซนนท์สาวไอซ์ถอดแหวนมั่นเลิกฟ้าผ่า ข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริง
โสดค่ะโสดสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันถ้าเราปิดหูปิดตาแล้วก็ มองข้ามเหตุผลแบบมันมีปัญหาเหตุผลอันนั้นน่ะวันข้างหน้าปัญหานั้นมันก็ยังอยู่แล้วถ้าเลิกในวันข้างหน้านั้นน่ะ เราอาจจะเสียใจกว่านี้ไอ้ว่าการยุติไม่ใช่เรื่องที่ยากที่สุดแต่การปิดหูปิดตาแล้วดันทุลังอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่แย่